สวัสดีค่ะทุกคนกับช่อง Make MYDIEW กลับมาแล้วเธอวันนี้จะใช่กับน้อง MIRAE จ้า วันนี้น้องๆ MIRAE comeback แล้ว หลังจากน้อง comeback กับเพลง Marvelous บอกเลยว่าเพลงนั้นเป็นเพลงหนึ่งที่ตอนเราฟังตอนนั้นแล้วรู้สึกว่าจังหวะต่างๆเนี่ยโอ้รถเข็นไอติมมาแล้วจ้ะจังหวะต่างๆเนี่ยรู้สึกว่ามันมีความรู้สึกเพลงนี้น่าจะมีความ mass ความปังได้ง่ายๆเลยนะเพราะว่าทุกอย่างมันลงตัวแล้วคือฟังง่ายมากแต่ด้วยความที่อะไรก็ไม่รู้เธอทำให้แบบโอ้แอบเสียดายเบาๆกลายว่าการมาครั้งนั้นคือที่เราหวังไว้ว่าแบบเออน้องต้อง mass อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้เป็นดั่งหวังแต่พอครั้งนี้เห็น teaser ไปที่เป็นแบบ teaser แบบเวอร์ชันสั้นๆของ MV อย่างเงี้ย Drip and Drop บอกเลยว่ามาแน่ๆอีกแล้วฉันเชียร์อีกแล้วเธอแต่จังหวะเพลงรู้สึกว่ามันมีความแบบคล้ายๆกับ Marvelous เหมือนค่ายจับจุดถูกแล้วว่าน้องๆมาแนวเนี้ยเหมาะกับน้องๆเพราะด้วยความที่น้องๆรู้สึกว่าน้องๆแต่ละคนน่ะพอดูในภาพเวอร์ชั่นแบบเคลื่อนไหวเงี้ยน้องๆยังมีความแบบน่ารักเด็กๆอยู่แบบเด็กวัยรุ่นอ่ะเรารู้สึกว่าเพลงมาแนวๆเนี้ยแอบดูเข้ากับน้องมากกว่าตอนแบบเพลง Splash อะไรเงี้ยรู้สึกว่าตอน comeback ที่สองกับเพลง Splash อะแอบรู้สึกว่าเพลงแอบโตไปหน่อยแต่ชอบไหมเราก็ชอบเธอโดยเฉพาะเพลงที่แบบมี step คู่กันมาคือเพลง Bang Up เพลงนั้นก็คือมันเราชอบเพลงนั้นนะเพราะว่าถ้าใครดู step เพลงรู้สึกว่ามันมีความม่วนจริงๆเธอถ้าใครไม่เคยฟังแนะนำเลยในบั้มที่สองนอกจากเพลง Splash เงี้ยเพลง Bang Up ก็เป็นเพลงหนึ่งที่แบบเออดีเลยนะจริงๆแล้วตั้งแต่เพลงเดบิวต์แล้วเนี่ยมานั่งคิดๆแล้วเนี่ยตั้งแต่เดบิวต์ KILLA เนี่ยเรารู้สึกว่า KILLA ก็เปิดตัวมาได้ดีมากตอนดู KILLA ตอนนั้นน่ะมันเหมือนมีจักรวาลบางอย่างของ ดี เอส พี กำลังจะเกิดขึ้นเธอเพราะว่าตอนนั้นน่ะมีเอพิวอยู่ใช่ไหมแล้วเอพิวก็มาแบบลาลาลิลา MV ต่างๆก็มีกลิ่นอายความเป็นอวกาศแล้วพอมาบวกกับเพลง KILLA ใช่ไหม KILLA ก็มีแบบมิติอวกาศอวกาศกันตอนนั้นเราคิดเลยว่าเฮ้ย ดี เอส พี แบบตอนนี้กำลังมาแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ทุกคนอย่างที่รู้กันนะมันก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆมากมายมากเราเสียดายทุกสิ่งทุกอย่างจริงๆเลยอย่างเงี้ยตอนนี้ก็รู้สึกว่า ดี เอส พี น่าจะเหลือสองวงแล้วไหมเท่าที่เราตามมาก็จะมีวงการ์ดวงหนึ่งซึ่งวงนั้นรู้สึกว่าเป็นวงที่ขายแบบอินเตอร์เพราะสไตล์เพลงต่างๆมีความอินเตอร์จ๋ามากแต่พอมาเกาหลีก็คือม่วนๆได้เธอส่วนน้อง MIRAE ตอนนี้เราคิดว่าต้องเก็บฐานให้ได้มากกว่านี้ซึ่งเราก็เชียร์น้องเป็นวงหนึ่งที่เราเชียร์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 อยากให้น้อง mass จริงๆเพราะ ดี เอส พี เป็นค่ายหนึ่งที่แบบเคยมีวงที่ยิ่งใหญ่มากๆหลายวงจริงเป็นตำนานซึ่งเราก็ได้มีโอกาสเอาเพลงรุ่นพี่ของแต่ละวงเนี้ยมาเป็น recap สั้นๆหน้า TikTok ด้วยไม่จะเป็น เอ ไฟ โอ วัน Rainbow KARA อย่างเงี้ยซึ่งเราก็ได้มีการแบบขายของเพลงเก่าๆที่ผ่านมาถ้าใครสนใจอยากรู้ว่าเรา recap หรือ reply เพลงอะไรนั้นก็สามารถติดตามในช่อง TikTok ได้เธอแต่วันนี้เรามาฟังเพลงใหม่ของน้อง MIRAE กันดีกว่าเธอมาดูดีกว่าค่ะ มาเลยจ้าเปิดมากับดงเพียวดงใช่ปะใช่สิ ฉันชอบปากน้องเพียวมากมีความแบบ กระจับน่ารัก Drip and Drop โอ้โอ้ คิริอันรอบนี้คือแบบเท่มาก โอ้ แพลวดี จริงๆฉันเป็นคนหนึ่งที่ชอบแบบ Kpop เวลาล้อมแบบย้อมผมดำๆนะรู้สึกทุกคนดูแบบโดดอะผิวพรรณเขาแบบจะเด้งออกมาเลยอะ พี่ยันดี อุ้ยแฮลหล่อ จุนยอกมา จุนยอกเป็นคนหนึ่งที่ฉันบอกว่าดูกี่ครั้งกี่ครั้งอะเขามี character บางอย่างในหน้าตาที่แบบจุดเด่นมาก โอ้ โอ้ ยูบินดี อ่ะโดยอนมา ว้าวเชียงน่ารัก อย่าบอกนะโอ้ นี่นี่อันเนี้ยจะบอกว่าเป็น gimmick character ของวงของมิแลนะเพราะเห็นหลายครั้งแล้วอะ ฉากจะมีการเปลี่ยนอุณหภูมิแบบเขาเรียกว่า เป็นธีมธีมของแต่ละบั้มไปอะ มีอันดับ เอ้ยรอบแรกก็คือหลอนหูแล้วอะ อันดับ อุ้ยชอบรีทำสีผมดูแบบ เข้มๆแต่ก็มีความแบบบลอนๆหน่อยๆอุ้ยท่าเมื่อกี้เก๋ ถ้าว่ารอบเนี้ยเหมือนจะงานจะเผาแต่ก็พอดูจริงๆแล้วก็ไม่ได้เผาขนาดนั้นนะทำมาได้ดีเหมือนกันตอนแรกบอกว่า นึกว่างานจะด่วนกว่านี้แต่รู้สึกออกมาทำได้ดี โอ้ย น้องดงลูกหนูจะโตกว่านี้ไหมอะตอนนี้คือหนูยังกระปุกกระปิกกันเลย อันดอ ปีอันดอ อันดอขอเพิ่มเสียงแล้ว แต่รอบนี้รู้สึกว่าหน้าตาแต่ละคนคือทรงผมสีผมไม่ได้แย่งซีนกันมากนะรู้สึกว่าความเท่าเทียมกันของความเป็น visual ดู ซีนกลางรอบเมื่อกี้คือดีมาก อันดอ รีบอันดอ อ๋อต่อกับเพลงที่แล้วเลยที่น้องเอามาสวมหัว ที่อยากไปอวกาศสักอย่างหนึ่งอะ รอบนี้หนูต้องถึงดวงจันทร์ให้ได้แม่เชื่อ อันดาว อ้าว จบแล้วเหรอ อุ้ยกำลังแบบมุ่นๆอยู่เลยอ้าว มีความเป็นเซอร์ไพรส์เนื้อเรื่องเบาๆนะจ๊ะ คิดว่าเป็นภาคต่อของเพลงที่แล้วมารัดแน่นอน เพราะว่าตอนดูเมื่อกี้จะมีหัวอวกาศใช่ปะซึ่งเชื่อมโยงกับรอบที่แล้ว ตอนนี้กำลังประมวลภาพความทรงจำอยู่ว่า เพลงนั้นมีเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไร เพราะว่าจำได้ว่าเหมือนน้องโนบิโออยากไปดวงจันทร์อะไรสักอย่างหนึ่งหรือเปล่าหรือทุกคนแบบอยากจะไปดวงจันทร์สักอย่างหนึ่งอะและฉากของธีมรอบที่แล้วอะตอนฉากเต้นอะข้างหลังจะเป็น ซี จี เหมือนกาแล็กซี่ซึ่งเราบอกว่าเป็นธีมหนึ่งของ MIRAE ที่มีความแบบว่าขายของแบบกิมมิคได้แบบสอดคล้องกัน ตั้งแต่เพลงเดบิวต์แรกของ KILLA เนี้ยก็จะมีความเป็นพู่กันภาพวาดแต่ผสมผสานความเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่ และเพลง comeback ที่สองเพลง Splash เนี้ยเรารู้สึกว่ามันจะเป็นประมาณแบบกึ่งๆเหมือนความเป็นแบบ สาดสีเทสีอะไรประมาณแบบนี้นะ อันนี้กระนี้รำลึกความหลังนานอยู่เหมือนกัน แต่รู้ว่าแต่ละเพลงที่ออกมาของ MIRAE MV มันจะมี character ของเขาแบบชัดอยู่ประมาณนึง แล้วรอบนี้เราชอบแบบว่า costume ต่างๆอ่ะ ให้สีผมต่างๆทุกคนอ่ะ ไม่มีความแบบโดดกันเยอะ คือทุกคนจะโทนสีเข้มสีดำคือสีผมคือโทนเดียวกันอ่ะ มันทำให้รู้สึกว่าวงเนี้ยพอดูในสไตล์แบบ feeling เนี้ยสีผมไม่มีใครแย่งซีนกันใช่ปะรู้สึกทุกคนมีหน้าตาที่แบบว่า อาวุธเบาๆนะจ๊ะ เมื่อกี้ดูแต่ละคนก็คือแบบ อืมแสดงว่าอีกประมาณ สามสี่ ปีข้างหน้าเนี้ย ถ้าน้องแบบโตเป็นแบบวัยหนุ่มเต็มที่แล้วอะฉันว่ากรี๊ดมากกว่านี้ขนาดน้องยังเด็กๆขนาดนี้นะเธอ แล้วรู้สึกว่าวงวงนี้เป็นวงหนึ่งที่เขาเรียกว่าลุคแต่ละคนมาในลุคที่สไตล์ที่ใกล้เคียงกัน แล้วก็มีความรู้สึกไทยทุกคนน่ะ มันมีความแบบว่าสามารถจับต้องได้ง่าย ๆ มาก ๆ แล้วก็หวังว่าการที่น้องๆ comeback ครั้งนี้กับเพลง Drip and Drop เนี่ย น่าจะตอบโจทย์ใครหลายๆคน ถ้าใครชอบแบบหนุ่มสไตล์เกาหลีแบบ feel feel เนี้ย แล้วไม่ใช่แค่นั้นเธอ การ comeback ครั้งเนี้ย MV ต่างๆ รู้สึกว่าทำมาได้ไม่งานเผาเลยนะ ตอนแรกในหัวตอนแรกตอนที่รู้สึกว่าน้อง comeback มา อยู่ดีก็มีประกาศ comeback ขึ้นมาเลยใช่ปะเราคิดในใจว่าโอ๊ยงานจะเผาหรือเปล่า เพราะว่ามันเร็วมากอะอยู่ดีก็มีประกาศปุ๊บปุ๊บปุ๊บรูป concept โผล่มา แต่จริงเขาบอกแล้วรูป concept หล่อรูป concept คือแบบเออตั้งใจถ่ายคือดีนี่คือหนึ่งเปราะแล้วโล่งอกใช่ปะแล้วพอเจอ MV จริงๆ เธอโล่งอกทุกอย่างคือดี ดีจริงๆ แล้วเพลงก็คือสานต่อกับรอบที่แล้วเลย จังหวะเพลงจำง่ายฟังง่าย มันมีเต้น มันมีม่วน มันมีคำที่เรารู้สึกว่าชวนร้องตามทั้งเพลงเลย และเธอจะมีความสุขกับการฟังเพลงนี้มาก ถ้าได้ดู MV เพลงนี้ไปด้วย แล้วดูหน้าน้องตอนร้องไปด้วยเธอ เพราะฉันก็ฝากน้องวง MIRAE ในอ้อมอกอ้อมใจด้วย คิดว่าเพลงนี้จะเป็นเพลงหนึ่งที่น้องจะต้องถึงดวงจันทร์ที่น้องใฝ่ฝันได้แน่นอน เด็ก MIRAE เด็กยุคใหม่อีก gen หนึ่งต้องมาแล้วเธอ เพราะฉันก็ถ้าใครแฟนคลับ MIRAE อยากจะมามอยพูดคุยหรือ support อะไรยังไงเนาะคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย หรือมีข้อมูลอื่นๆที่แบบโอ๊ยพี่หนูมีข้อมูลอันนี้พี่ยังไม่รู้แน่นอน หรือพี่ตกเรื่องไปแน่นอน อยากพูดคุยอะไรก็ขายของด้านล่างพูดคุยด้านล่างได้เลย พี่จะอ่านทุกคนแน่นอนเธอสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากที่ตามชมช่องเราเธอ แล้วคลิปหน้าจะได้ท่านเพลงอะไรหรือพายเพลงนั้น ก็อย่าลืมติดตามช่อง Make MYDIEW เธอ ฝากกดไลค์กด subscribe เธอ แล้วถ้าใครแฟนคลับ MIRAE ปั่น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  support น้องๆไปด้วยกันเธอ วันนี้ขอบคุณทุกคนอีกครั้งค่ะ บ๊ายบายฝาก MIRAE ด้วยนะ
Drip and drop.